อุ้มลงในแฟนเพจของตัวเองว่าไม่มีใครรักฉันได้เหมือนเธอ
สวัสดีค่ะมาเจอกันอีกแล้วนะคะจากรูปที่ ให้ดูเมื่อตะกี้นี้นะคะก่อนที่จะอัดวิดีโอก็คือจะเป็นสิวอักเสบตรงนี้นะคะเยอะ
ขอบคุณที่ทำให้ทุกคนมีความหมาย emotion พร้อมกับรู้สึกเบิกบาน
ตอนนี้นะคะหน้าไม่มีการรองพื้นใดๆทั้งสิ้น
อย่างนี้เขาเรียกว่าเพื่อนกันเหรอคะ
นะคะก็คือผิวหน้าสดๆเลยวาวๆอย่างนี้นะคะที่วาวๆอย่างนี้นะคะ
นั้นน่ะพอดีผมทำงาน
ก็เพราะว่าเราใช้นะคะตัว
ก็เลยมาสาย
บลิ้งไบท์บิวตี้นะคะ
3 ชั่วโมงอะครับ
ตัว Universe Set นะคะแล้วก็สิวอักเสบเนี่ยก็หายนะคะ
เหมยเขาเลยโกรธผม พอผมเจออุ้ม อุ้มเขาเลยขอให้ผมถ่ายรูปด้วย
แล้วก็ริ้วรอยต่างๆนะคะ เนี่ยหายไปหมดเลยนะคะแค่อาทิตย์เดียวเองไม่ถึงด้วยซ้ำ 5 วัน
ก็บอกว่าให้กอดกัน เวลาที่เหมยเห็นนะ
โอเคนะคะ งั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองนะคะ
ตายละ
ลองซื้อไปใช้รับรองติดใจนะคะก็คือเราใช้แล้วเราปลื้มนั่นเองนะคะ 5 วันเท่านั้นเอง
กอดแบบมึนๆแล้วก็เดินออกไปแบบงงๆง่ายดีเนาะ
น้องเหมยต้องโกรธผมมากแน่ๆเลยนะครับ
โอเคไปละบ๊ายบาย
แหม
อ่ะ แล้วก็ลืมบอกไปนะคะสนใจทักมานะคะ inbox มาหรือว่าตามที่อยู่ข้างล่างนี้เลยนะคะ
ขอให้คุณโซฟี่โนอินเหมยก็โกรธคุณโซฟี่เตี้ยแหละค่ะจ้า
เดี๋ยวพลาเขียนไว้ให้เนาะ
เอาง่ายๆเลยเดี๋ยวจะสรุปสั้นๆให้เข้าใจ 2ข้อ
โอเค ไปแล้ว ลองนะคะลองอยากให้ลองนะคะ
ข้อแรกเนี่ยนะคืออุ้มไม่ได้เป็นแฟนกับคุณโต๊ด
มีอะไรดีๆแล้วก็มาแชร์ให้นะคะ
ส่วนข้อ
บ๊ายบาย